นะ แล้วก็มีฟินสุกนะครับฟินสุกที่เมื่อกี้หลายๆท่านเจอนะครับนะพวกแอปพวกนี้นะครับ มีการประจานนะครับในรอบที่ยุทธไลฟ์สดนะ4 เดือนเนี่ยนะครับฟินสุกเนี่ยมีประจานไปแล้วประมาณ10ท่านนะครับอันนี้เป็นการอัปเดตนะ ในช่วงที่ไลฟ์สดนะแต่ส่วนคนที่ยังไม่ได้มาอัปเดตหรืออะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจจริงๆว่ามีเพิ่มเติมมากน้อย เท่าไหร่แล้ว นะฮะ คุณมูมูสวัสดีครับมีตังเป็นไงบ้างเอ่ย ก็มีโทรเข้ามานะแต่ผมไม่ได้รับไง มีโทรเข้ามาบ้างผมไม่ได้รับ คือผมอัปเดตของผมนะที่ผมไปกู้มาเนี่ยวันที่13ที่ผ่านมานะวันนี้วันที่20แล้วใช่ไหมครบกำหนด7วันอ่ะเอามุมของยุทธก่อนนะฮะยุทธมาอัปเดตก่อนนะฮะก็มี เงินบินทันทีมีตังนะครับมีตังเนี่ยได้มา 1,400 นะฮะต้องจ่าย 1,400 ต้องจ่าย 2,300 ไม่จ่ายเลยนะฮะไม่จ่ายเลยก็มีโทรทวงปกติครับ ปกติมีโทรทวงเหมือนเดิมครับ นะฮะของมีตัง นะฮะ สวัสดีทุกท่านนะยุทธก็ปักตะกร้าไปด้วยนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นคุกกี้นะฮะคุกกี้ธัญพืช เป็นคุกกี้แคนเบอรี่นะครับ มีทั้งธัญพืชด้วยนะครับหลายๆตัวนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่นะฮะอันนี้ยุทธมีอยู่3 4 5ตะกร้านะครับก็ของยุทธหมดเลยนะก็ฝากพี่ๆอุดหนุนด้วยนะครับนะฮะอันนี้เป็นช่วงดึกนะครับพี่พรสวัสดีครับยังไม่หลับไม่นอนนะฮะ5 ทุ่มแล้ว นะฮะ นะพอดีว่า ยุทธก็ทำคุกกี้อยู่นะครับก็เลยพอได้ไลฟ์พอได้พูดคุยกันบ้างเนาะนะยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับ มีคุกกี้อยู่3อย่างเลยนะฮะมีกาแฟ นะฮะมีกาแฟ มีธัญพืชมีแคนเบอรี่นะครับ นะฮะ เมื่อกี้มีสอบถามเข้ามานะครับ Easy Fin สุขเข้ามาเยอะที่สุดนะครับ บล็อกเลยนะฮะ โหลด WooCall มาใช้ด้วยนะครับ อย่างของผมวันนี้ WooCall เนี่ย ช่วยสกรีนช่วยเช็คมาเนี่ยโอ้โห30สายอ่ะ นะฮะวันนี้30สายนะครับผมมาอัปเดตของผมนะ3แอปนี้โทรมารวมๆกันแล้วเนี่ย30สายนะฮะส่วนมากน่าจะเป็นของทันทีมากกว่านะฮะถ้าผมจำเบอร์ได้ไง บล็อกไป8เบอร์ จริงๆมันมีเบอร์เยอะ02ก็มี081 02 061เนี่ย เพียบนะครับ ก็ตามนั้นแหละฮะ ไม่ต้องรับสาย นะสำหรับใครที่จิตตกที่เครียดนะครับไม่ต้องรับสายดีที่สุดเมื่อกี้มีสอบถามเข้ามาว่า ให้เปลี่ยนเบอร์ดีไหมได้เลยเอาที่เราสบายใจ เปลี่ยนเบอร์ไปก่อนแต่เก็บเบอร์เก่าไว้ด้วยล่ะเผื่อได้คุยกับคนรอบข้างคนเก่าๆนะครับที่เขามีผลกระทบกับเรื่องราวของเราด้วยเก็บไว้หน่อย นะฮะสวัสดีครับ3อาทิตย์8แอปฮะเงียบไปหมดแล้ว3อาทิตย์8แอปนะอยากให้ทุกคนอดทนโอ้โหเห็นไหม8แอปเลยนะ ยอดหลักหมื่นชัวร์นะฮะถ้า8แอปอย่างนี้ยอดหลักหมื่นชัวร์นะครับนี่แหละประมาณ3อาทิตย์มันจะเงียบและเบาลงเรื่อยๆนี่ขนาด8แอปนะถ้าใครที่เจอ1แอป2แอปนะครับรอหน่อยสัก3อาทิตย์แล้วกันแต่มีแต่นะครับถ้าเป็นแอปที่ให้เป็นงวด15วันเนี่ยมันจะตามเป็นงวดมันจะอยู่ที่2เดือนนะ พื้นฐานเลยนะขั้นต่ำนะเพราะว่าเป็นงวด15วันไงมันจะตามเป็นงวด โอ้เห็นไหม ผมบอกไปหลักหมื่นนะพี่เขาบอกมาปุ๊บหลักแสนเลยเห็นไหม100,000นะฮะ8แอปนะ แล้วโหถ้ามันมีลูกย่อยด้วยนี่ก็บานตะไทยอ่ะนะครับแอปแต่ละตัวมันจะมีลูกย่อยนะครับบางทีเราโอนไปแล้วมันโอนมาอีกนะครับยุดแคปไว้หมดแล้วนะหลายๆท่านน้องๆพี่ๆทุกคนเนี่ยนะครับมีส่งเข้ามาให้โอนไปแล้วมันไม่จบอ่ะพี่อีซงอีซี่โอนเข้ามาอีกอะไรอย่างเงี้ยพี่ยุทธพูดเรื่อง APM Money หน่อยมันโอนเข้ามาอีกอย่างเงี้ยเห็นไหม เดี๋ยวทำคลิปวิดีโอให้ก็เหมือนเป็นการพูดคุยแชร์ประสบการณ์นี่แหละแต่แค่มันเป็นคลิปวิดีโอเฉยๆแต่จริงๆแล้วถ้าเป็นไลฟ์สดเนี่ยอย่างเงี้ยจะดีกว่า มันพูดได้ยาวฮะ นะ <laughs> มันพูดได้ยาวกว่ามันมีการตอบโต้ไงกับพวกเราไงมันกว่านะครับใครที่เจอมานะอันไหนมีการประจานบอกด้วย ของเรามันประจานนะฮะ3รอบ ที่ถามกันมานะวันนี้นะมันจะประจานนานไหมไอ้นานไหมเนี่ยผมตอบไม่ได้นะครับแต่ถ้าถามว่าประจานกี่รอบอ่ะ พอตอบได้ก็เหมือนพี่เขาเนี่ยคุณส้มๆเนี่ย2 ถึง 3 รอบ เนี่ยมาถามอีกนานไหม3วันแล้วนะเห็นไหม ผมตอบไม่ได้จริงๆพี่ว่าคุณส้มๆอ่ะจะโดนเนี่ยในระยะเวลาเนี่ยมันนานแค่ไหน มันนานแค่ไหนแค่นั้นเองตอบไม่ได้แต่ 2-3 รอบผมว่า น่าจะประมาณนี้แหละ นะฮะผมเจอเยอะสุด4รอบ คนเดียวนะแต่มีหลายแอป เข้าใจใช่ไหมมีหลายแอป และไม่รู้ด้วยว่าแอปไหนมันประจานผมน่ะเห็นไหม ถ้าเรากู้แอปเดียวเราจะรู้เลยว่าเป็นมันแน่ถ้ากู้2แอปต้องเดาแล้ว ถ้า 3-4 แอปนี่ไม่รู้เลยว่าแอปไหนประจานเรามันก็เลย fix ไม่ได้ว่าโอ้ แอปนี้มันจะประจานนานไหมอย่างงู้นมัน fix ไม่ได้ ถ้าโดนแอปเดียวอะว่าไปอย่าง มันยังพอรู้ใช่ไหม ตอนนี้เหลือแค่ Easy ยังทวงเป็นงวดตามที่คุณยุทธจริงๆมันตามเป็นงวดนะพี่นะครับตามเป็นงวดหน่อยทนหน่อย ทนหน่อยนะฮะอ่ะต้องขออนุญาตปักตะกร้าไปด้วยนะครับ นะสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับนะใครอยากอุดหนุนสินค้าในตะกร้านะครับก็สามารถกดสั่งได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นคุกกี้ธัญพืชนะครับที่ยุทธทำเองนะครับนี่ครับคุกกี้ธัญพืชนะฮะนี่นะก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับนะฮะ ขอสัก1ออเดอร์แล้วกันเอามา ทั้ง21ท่านเนี่ยมาเลยนะฮะรอบดึกเรา ขอคนกดสั่งสัก1คนมา อาจารย์เบียร์บอก <laughs> อาจารย์เบียร์บอกว่าให้กดสั่งสักหน่อย อ่ะสัก1คนพี่นะสัก1คนครับผมใครสั่งไปแล้วยังไงก็รีวิวหน่อยนะครับว่ามันเฮ้ยหวานน้อยหวานมากยังไงอ่ะพิมพ์บอกเลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะฮะ เรื่องคุกกี้อะไรพวกนี้นะครับนะยุทธก็ทำแล้วก็อย่างเงี้ยตามสูตรนู่นนี่นั่นนะฮะบางทีปรับสูตรบ้างนะครับต้องขออภัยนะฮะ ไม่อยากให้หวานมากนะฮะธัญพืชนะครับไปทานกับนมกับกาแฟได้ นะฮะ ฝากอุดหนุนด้วยแล้วกันนะฮะ วันนี้เจอกันเยอะจริงๆผมไลฟ์สดมาตั้งแต่กลางวันกลางคืนเลยกลางวันบ่ายกลางคืน เจอกันเยอะฮะเจอเยอะสุด Easy เหมือนเดิม นะ Easy เหมือนเดิมนะครับ นะยังไงก็อยากให้โหลด WooCall มาใช้นะครับโหลด WooCall มาใช้หน่อยมันช่วยได้นะฮะผมอ่ะเพิ่งเคยใช้ WooCall ด้วยซ้ำ เนี่ยเพราะว่าผมไปลองกู้ไง กู้ได้มาใช่ไหมเงินบินทันทีมีตังได้มารวมแล้ว 4,000 นะครับได้มาทั้งหมด 4,000 รวมกันนะ3แอป บิดหมดเลยเนี่ยเพิ่งครบวันเนี้ย เนี่ยวันนี้วันแรกนะครับโดนโทรไปแล้ว30สายผมจะมาอัปเดตอย่างนี้ทุกวันแล้วกัน พอดีหนูทำสินเชื่อ Easy เขียวอยู่ดีๆมีเงินเข้ามาดอก7วัน500ไปกู้มา4แอปโอ้เยอะอยู่นะ เฮ้อเยอะนะเนี่ยหมื่นกว่านะครับ พอจะปิดมันไม่ให้ปิดอ๋อนะเป็นธรรมดาบางทีมันโอนมาให้เอง นะครับ ถ้าโอนมาให้เองนะ บิดซะอย่าไปจ่ายคืนผมบอกเลยนะฮะรู้งี้ไม่น่าโอนคืนเลยอย่างเงี้ยมันไม่จบ นะฮะมันไม่จบนะครับ โอ้ ผมไลฟ์สดนะครับไปทั้งหมด7นาทีนะครับก็ยังไงก็ฝากเรื่องราวตรงนี้นะครับเป็นการแชร์ประสบการณ์ทุกท่านเลยนะครับนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับนะอันนี้ยุทธก็ไลฟ์สดนะครับแล้วก็อัดคลิปวิดีโอไว้นะฮะก็ฝากน้องๆพี่ๆทุกคนนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่เจอปัญหานี้อยู่นะครับบิดแอปเงินกู้เถื่อนเลยครับ